ได้เลยค่ะ มองกล้อง
ไปพร้อมนะ
ขอบคุณค่ะ
ห้าสี่สามสอง พูดถึงโปรเจกต์นี้นิดนึงค่ะ
เป็นติวละกันค่ะ ก็ติวนะคะเป็นโปรดิวเซอร์ของ Reverse for You ดาวบริวารค่ะ ก็เราโชคดีมากนะคะ ที่ได้ลิขสิทธิ์หนังสือเนาะมันเป็นนิยายที่มีแฟนคลับเยอะประสบความสำเร็จเยอะก็ขอบคุณน้องม่อนเซเซโฮด้วยนะคะ ที่เออเชื่อใจในตัว Kantanna โมชั่นเนาะแล้วก็ให้สิทธิ์ในการที่เราได้มาถ่ายทอดออกมาให้มันมีชีวิตนะคะแล้วแล้วก็เราก็ดีใจมากที่เราได้นักแสดงที่แฟนๆบอกว่าเหมือนเดินออกมาจากซีรีส์นะคะ ก็ตามหากันอยู่ยาวนานมาก cast กันเป็นปีๆจนได้น้องสองคนมาคือคริสตินกับเมย์ค่ะ
อะไรมันไปถูกใจเราคะสำหรับเรื่องราวบริวารได้เอามาทำเป็นซีรีส์
คือติ้วค่ะ จริงๆเป็นคนชอบอ่านนิยายอยู่แล้ว แล้วก็กำลังหาว่าเออจริง ๆ ตอนนั้นอ่ะมันมีกระแสพวกซีรีส์วายเยอะแล้วเราบอกเอ้ยจริงๆอ่ะซีรีส์หญิงๆมันน่าสนใจนะมันเคยบูมในประเทศไทยมาก่อน เราก็รู้สึกว่าเออยังไม่มีใครเชื่อในสิ่งนี้ ยังไม่มีผู้แบบนายทุนหรือว่าผู้จัดคนไหนที่จะหันมาจับสิ่งนี้ติ้วก็เลยลองไปหาดูค่ะ แล้วก็ได้มาเจอน้องม่อน แล้วเราก็เออในแบบซีไอ้นิยายที่เขามีอะค่ะติ้วอ่านเรื่องนี้แล้วมันติ้วรู้สึกว่าหนึ่งมันเข้าถึงคนง่ายด้วยความที่มันเป็นแฟนตาซีด้วย แล้วมันแบบกำลังสอนให้เราเหมือนแบบเออ enjoy อยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุดอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็เลยอยากเล่าเรื่องนี้ แล้วก็อยากทำให้เป็นซีรีส์ที่ทุกเพศทุกวัยดูได้ เราอยากให้แบบซีรีส์ GL มันแบบมันแผ่ขยายไปในวงกว้างให้คนได้ดูได้มากขึ้นแบบนั้นนะคะ
ในส่วนของตัวผู้กำกับนะได้รับโจทย์มาแล้วเป็นยังไงบ้าง
คือผมก็เริ่มจากทำการบ้านอย่างที่น้องติ้วบอกครับว่าตัวนิยายอ่ะผมว่ามันดีอยู่แล้ว ผมก็ได้อ่านทั้งเล่มนะครับ แล้วผมรู้สึกว่าตอนแรกเขาก็ถามว่าโปรเจกต์นี้ ทำได้ไหมหรือรับทำไหมเนี่ยผมแบบผมตอบเลยว่าน่าสนใจมากครับเพราะว่าขนาดผมเป็นผู้ชายแต่ผมอ่านเรื่องแบบ girl love เงี้ยแล้วผมรู้สึกว่า เรื่องมันสื่อสารให้กับคนทุกคนได้ครับ เพราะว่า มันพูดถึงเรื่องของครอบครัวความรักแล้วก็มีความแฟนตาซีเนี่ยครับ ทุกอย่างมันเป็นองค์ประกอบที่สามารถเข้าถึงทุกคนได้อยู่แล้ว ผมก็เลย เออเรื่องนี้ดีน่าสนใจ แล้วก็ความน่าสนใจของเรื่องนี้อย่างหนึ่งคือมันไม่ใช่แบบ
เลย
girl love ปกติครับ ด้วยความที่ มันจะมีแง่มุมสอดสอดสอดแทรกอยู่ในนั้นนะครับ ด้วยความแบบไม่ใช่แค่รักกันเฉยๆแต่ว่ายังมีเรื่องของครอบครัวเรื่องของการที่ต้องตัดสินใจในสิ่งที่ยากๆกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเข้มข้นเนาะมันไม่ได้รักใสๆอย่างเดียวเนาะมันค่อนข้างครบรสนะครับเข้มข้นมาก
อืม เออ ค่ะ
เส้นเรื่องมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
เส้นเรื่องก็คือเรื่องราวของเอ่อน้องผู้หญิงสองคนก็คือจัตวากับโฟใช่ไหมครับ ที่เขาอ่ะจะได้มาพบรักกัน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเฮ้ยอันนี้ไม่ spoil เนาะ
เฮ้ย
ไม่ <laughs> spoil ไม่ spoil เป็นเส้นเรื่องอยู่แล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวอ่ะเป็นเรื่องราว ค่ะก็เป็นเรื่องราวของจัตวาค่ะเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่มีพลังพิเศษสามารถที่จะหยุดหรือก็ย้อนเวลาได้ค่ะโดยที่ทีนี้เราก็ต้องมาติดตามกันว่าจัตวาเนี่ยจะต้องตัดสินใจยังไงถ้าสมมุติว่าการที่เขาเนี่ยได้มาเจอกับ
โอเค
soulmate ของเขาหรือโชคชะตาบอกให้ว่าเขาจะได้เจอเนื้อคู่เนาะ แล้วมันจะต้องเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ต้องไปติดตามในซีรีส์อ่าต้องมาดูกันว่าจัตวาจะทำยังไงค่ะ
การคัดเลือกนักแสดงแต่ละ character ยากไหมคะ
ยากค่ะ คืออันนี้ที่พูดตรงๆยากมาก แล้วก็มีการพูดคุยกับนักเขียน เพราะว่าเราก็ค่อนข้าง respect น้องมอนเนาะว่าแบบมอนมอนเขามีเขามีภาพในหัวอยู่แบบพอสมควร
ใช่
แล้วก็แฟนๆเองอ่ะคือเราเราก็รู้สึกว่ามันกดดันเหมือนกันว่าพอเป็นนิยายแฟนนิยายเขาก็คาดหวังเนาะเหมือนแบบแฮร์รี่พอตเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย
เขามีอาจเขาอาจจะมีภาพในหัวของเขาว่าสิ่งที่เขาอ่านมาแล้วแบบหน้าตาคนที่ออกมาจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็จริงๆเรา
อืม
cast กันเป็นปีเลยค่ะเรื่องนี้ใช่กว่าจะได้น้องเมย์มา แล้วก็ตัวพี่โฟเนี่ยยากมาก เพราะเราแบบอยากได้สาวที่มีความ masculine หน่อยๆ เท่พูดน้อยอะไรอย่างเงี้ย เออใช่ก็ก็รู้สึกว่าลงตัวมากที่ได้เป็นคู่คริสเมย์ค่ะ
ร่วมงานกับซีรีส์เรื่องนี้
น้องเมย์ก่อนเลย
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่า จริงๆเป็นคนไม่ได้อ่านนิยาย แต่ว่าพอพอได้อ่าน พอได้รับรู้ว่าแบบเออจะได้มาเล่นเรื่องนี้ก็คือติดตามแล้วก็ศึกษา industry นี้ค่ะ แล้วก็อ่านนิยาย แล้วก็รู้สึกว่าชอบมากๆเลยค่ะ ด้วยตัวเส้นเรื่องด้วยตัวละคร character อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือชอบมากๆ แล้วก็รู้สึกดีใจเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ
ใช่ขอขอขอเคยชอบเหมือนน้องเมย์เลยน้องทั้งหมดแล้วอ่ะ แบบมันเลย
พูดซ้ำอีกที
ไม่คือแบบเราเราเอ่อก่อนหน้านี้เราก็ผ่านผลงานแสดงอะไรมา แต่ว่าอันนี้มันใหม่มากๆสำหรับตัวเหมือนกันเกี่ยวกับ girl love แล้วเราก็ได้อ่านนิยายเหมือนกันบ้างแล้วก็อ่านอ่านแล้วมัน น่าสนใจอะค่ะเหมือนทางที่พี่โอ๊ตพี่ติ้วหรือน้องเมย์ได้พูดไปมัน มันไม่ใช่แค่เหมือนเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่แบบความรักใสๆมันมีแบบ
รักใสๆหลาย layer มากย้อนเวลากันไป
มากมาย
ใช่ก็เลยแบบ
กันมา
ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งค่ะ
อะไรทำให้เราตัดสินใจที่จะมา cast บทเธอ
เอ่อ อะไรเหรอคะ ขอคือจริงๆแล้วจริงๆแล้วเออมันหลายปีแล้วหนูขอนึกก่อนนะคือเรา cast กันมานานมากๆวันที่ได้คุยกับพี่ casting เนี่ยมันเป็นเขาก็เล่าให้ฟังแหละว่าเรื่องมันจะประมาณนี้อะไรอย่างนี้แล้วแล้วเลือดนักแสดงมันร้อนอ่ะหนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจ ประมาณนี้ค่ะ
จริงๆ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ครับมันมันคือเราเริ่มทำ pilot ก่อนใช่ไหมครับแล้วเราก็เลยหานักแสดง casting จากตอนนั้นก่อน ก็คือได้น้องเมย์กับคริสตินเนี่ยแหละครับพอได้มาเสร็จปุ๊บเราก็ลองทดลองฉาย pilot ออกไปใช่ไหมแล้วสุดท้ายแล้วผลตอบรับของคู่นี้เขาดีมากเขาดีมากจนเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนมันได้แล้ว แล้วเราก็เห็นถึงเคมีของเขาจริง ๆ ตอนแรก
อืม
just a pilot เฉยๆแต่พอออกมาสุดท้ายแล้ว เคมีเขามันได้จริงๆครับแล้วตัวของเขาเองก็สามารถ
ได้
delivery สิ่งที่ตัวละครมันสื่อออกมาได้เหมือนหลุดมาจากหนังสือนิยายได้เลย
อืม
ครับ ซึ่งผมว่ามันเป็นความโชคดีของเรานะที่ที่ได้น้องสองคนเขามาร่วมแสดงในเรื่องนี้ครับ
เออ พวกหนูก็โชคดี
การตีความเนื้อหาซีรีส์จากหนังสือมาการจากหนังสือมาเป็นซีรีส์เนี่ยยากไหมคะ มันต้องปรับปรับอะไรบ้างคะ
จริงๆ ก็มีการปรับให้ให้เข้ากับเออเป็นเส้นเรื่องครับเพราะด้วยด้วยนิยายมันค่อนข้างยาวถูกไหมครับเราต้องบีบอัดให้มันเหลือแปดตอนเท่าที่เราเล่าได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีการสลับ sequence บ้างเพื่อความกลมกล่อมแล้วก็การไล่ story เรื่องไปครับ เราจะทำให้มันสนุกเข้มข้นได้ยังไง จังหวะที่มันจะต้องสนุกจังหวะเขาจะรักกันทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ด้วยเรามีเวลาจำกัดนะในการที่จะเล่าในเรื่องนี้
อืม
ด้วยความที่มันไม่ใช่แค่ girl love แบบรักปกติมันมีแฟนตาซีแล้วมันจะมีความยากง่ายยังไงบ้าง
ครับ
พี่โอ๊ตก่อนเลยดีกว่า
ความความแฟนตาซีในการถ่ายทำก็ มันก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคพิเศษด้วยนะครับว่าแบบ เราจะต้องเตรียมว่าเราจะใช้เทคนิคพิเศษแบบไหนในการถ่ายทำในแต่ละซีนนี้ น้องก็อาจจะต้องเล่น ย้อนหลังหรือเปล่า หรือเขาจะเล่นเดินหน้า หรือเพื่อไปย้อนหลังทีหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งแบบความยากก็ ก็มีอยู่พอสมควรก็ตกอยู่ที่นักแสดง
มีต้องต้องถ่ายฉากเดียวกันแต่ว่าตีความคนละสองหลายแบบเพราะว่าย้อนเวลากลับมาเล่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไง
ใช่เป็นเรื่องของไทม์ไลน์ค่ะที่ที่เหมือนจะเวลาถ่าย sequence ก็จะไม่เรียงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอาจจะต้องแบบใช้ความตีความในบทของแต่ละของแต่ละซีนนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวเราเองมีความรู้สึกมันจะงงกว่าเดิมไหมเพราะว่าเดี๋ยวต้องกลับไปกลับมาอะไรเงี้ย
ถ้าเข้าใจเนื้อเรื่องก็จะไม่งงค่ะ หมายถึงว่าเราเข้าใจว่าซีนนั้นเราต้องเล่นอะไรอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เข้าใจเรื่องว่าตอนนี้ถึงตอนที่เราต้องรู้สึกยังไงกับใคร ก็เล่นออกมาได้ค่ะ
คุณดูจะได้อะไรจากเรื่องนี้บ้างคะ
ใช้ชีวิตในแต่ละวันในแต่ละ moment ในแต่ละนาทีให้ดีที่สุดค่ะแล้ว don't regret what you did ค่ะ อันนี้คือใจความของเรื่องมีแค่นี้เลยค่ะเพราะว่าเราไม่มีพลังที่จะย้อนกลับมาแก้ไขสิ่งต่างๆเนาะทำดีกับทุกๆคนค่ะ
เรื่องนี้จะได้ดูได้ชมกันเมื่อไหร่คะ
สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ได้ดูแน่นอนนะคะ
สิงหาคม
ดูได้ทาง YouTube Channel ของกันตนา Motion Picture นะคะ เป็นแบบ Exclusive Membership นะคะ ฝากพี่ๆ แล้วก็ทุกๆคนติดตาม support พวกเราด้วยนะคะ
สองสามฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อย
อืม ฝากซีรีส์เรื่องเอ่อ Reverse for You ดาวบริวารด้วยนะคะ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้แล้วค่ะ
ค่ะพวกเราก็ตั้งใจกันมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เมย์แล้วก็พี่คริสตินนะคะ แต่ว่าพี่ติ้วพี่โอ๊ตทีมงานทุกๆคนในกันตนา Motion Pictures ก็เต็มที่มากๆกับเรื่องนี้ค่ะ ฝาก support พวกเราด้วยนะคะ